ทุกคนวันนี้ป้าจะมาก้อยเห็ดขมยูคาที่ป้าซื้อเข้าไว้ ต้มใส่ถุงไว้เนาะเนี่ยค่ะใส่ใต้ช่องฟิต แบบนี้ค่ะเดี๋ยวป้าจะมา ก้อยเห็ดขมยูคาค่ะ มาใส่อะไรก่อนนี่เห็ดขมนี่มันแช่เย็นแบบนี้เนาะป้าก็มาอุ่นแล้วป้าใส่ปลาร้าต้มไปแล้วค่ะทีนี้ก็มาใส่นี่ค่ะหอมแดง ใส่หอมแดง กระเทียมสดป้าไม่ใส่ป้าใส่กระเทียม โทนดองที่ป้าดองไว้เนาะ นะคะใส่ไปเลย หนึ่งถุงมันเยอะค่ะนี่เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว พริกป่น เนี่ยค่ะไม่เยอะสักเท่าไหร่เพราะว่า คุณพ่อบ้าน แกกินเผ็ดไม่ค่อยได้ แล้วก็โอ้ผงนัวผงนัวผงนัวโอ้ โอ้ มันใส่ได้ทีละหน่อย ค่ะ นะคะ ป้าก็จะไม่ได้เติมน้ำปลาอะไรเข้าไปอีกแล้วนะคะเพราะว่าใส่น้ำปลาร้าไปแล้วป้ากลัวมันเค็ม นะคะ ค่ะแล้วก็ข้าวคั่วก็เหลือแค่นี้เอง ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ น้ำมะนาวค่ะ อืม มะนาวนี่ก็มีแค่นี้พอเลย แล้วก็นี่ค่ะ ผักชี ผักชีป้อมผักชีใบเลื่อยต้นหอมที่ปลูกไว้ค่ะที่ปลูกไว้หลังบ้านอ้าวทีนี้เราก็คลุกค่ะ นะคะ ก้อยเห็ดขมยูคา นะคะ ซื้อเข้าไว้สองร้อยบาทก็ทำได้สิบห้าถุงก็คุ้มค่าค่ะ กินแบบ แบบคุ้มค่า อืมน่ากินมากๆทุกคน หอมข้าวคั่วหอมมะนาว อืม เดี๋ยวคลุกให้เข้ากันดีๆก่อน อืม ว้าว จิ้มจิ้มชิ้นเล็กๆนะคะจิ้มก่อนเนาะ อือ อร่อย เติมน้ำปลาร้าสักหน่อยเนี่ยปลาร้าป้าต้มไว้
ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
ก้อยเห็ดขมยูคาค่ะ ก้อยเห็ดขมยูคาค่ะ
เหรอ
ค่ะ หนูกินไหมหนูกินไหม
ค่ะ คิง
ขมนะคะ
ผงกะ
ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วก้อยเห็ดขมยูคา เสร็จแล้วค่ะ